สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยผ้ารวยมนทการผ้ารวยเซียนซาอูผ้าโชค มือนี้แม่น้อยผ้ารวยสิพาไปตามแนวทางฮานอย จากอาจารย์เซียนซาอุผ้าโชคเนาะค่ะ ฮานอยของเฮามือนี้กะ เข่า เต็มเต็มอยู่ เฉพาะกิจเนาะค่ะ เฉพาะกิจออก เจ็ดหกหกกับสามห้าเนาะค่ะเลข ฮานอยของเฮากะให้ไว้ สามห้าตรงตรงเนาะค่ะ มา ปกติ ก็มาเข่าหกสามของเฮาให้ไว้สามหกเป็นโตกลับเนาะค่ะ ถ้าวิ่งรูด นี่ก็สิได้ เฉพาะกิจก็สิได้ เทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะ มาพิเศษก็สิได้บนเพราะว่าบนมันหลักร้อยมันเป็นสามเนาะค่ะ ก็มาปกติ ปกติก็สิถ้าวิ่ง รูดนี่ก็สิได้เทิงสองเนาะค่ะเพราะว่ามันออกใส่กันหกกับสามเนาะค่ะ มา วี ไอ พี ก็มาได้สามอีกเนาะค่ะ เพราะว่า วี ไอ พี ออกสามศูนย์ ถ้าเซียนวิ่งเซียนแลนก็สิ ได้เนาะค่ะเพราะว่าเลขวิ่งรูดของเฮานี่มันก็สิเข้าตลอดเนาะค่ะ นี่ค่ะคือเลขของเฮามือนี่เนาะค่ะวันที่สิบเอ็ด ทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นให้วิ่งรูดไว้ที่ สามกับหก เลขเจาะกับเข้า เฉพาะกิจ กับ ปกติเนาะค่ะปกติเขาเป็นตัวกลับ มือนี้เขาก็มาไปเบิ่งเนาะค่ะว่ามืออื่นทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิ ให้ตัวใดวิ่งรูดตัวใด ก็เตรียมสมุดปากกาจด
เออ เออ
ไปพร้อมๆกันกับแอดเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี มาไปฟังนำกันว่าอาจารย์เซียนซาอุ เพิ่นสิได้แนวทางตัวใดมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮา สวัสดีค่ะอาจารย์เซียนซาอุ
สวัสดีครับผมใน เอฟ ซี สบายดีทุกผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ ก็ผู้เพิ่นเล่นก็สิหมานอยู่เนาะ เล่นเฉพาะกิจ หรือว่าผู้เพิ่นเล่นไปกลับก็สิพอได้ทุนคืน <laughs> มันออก
มัน
ตัวกลับเนาะมื้อนี้เนาะ
มันออกตัวกลับติ
สายวิ่งสายรูดสายวิ่งสายรูดเฮาเนี่ยโอเค ว่าอาจารย์เซียนโซก็ว่า อย่าลืมว่าเลขวิ่งรูดเฮานี่ มันโอเคนะ ก็ถือว่า
ค่ะ
ไปเพิ่นละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไป เพราะว่าเลขเด่นเลขวิ่งรูดนี่นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไทยลาวรัฐบาลออมสิน เลขหยังกระสร้างขอให้เฮ็ดเด่นออกมา โอเค มื้อนี้เฮาเฉพาะกิจเขาตรงๆเนาะ
แม่น
ปกติ ปกติผัดมาเป็นตัวกลับ นี่ล่ะสร้างตัวกลับนี่ล่ะ พอเฮาเลขสายตรงอยู่แล้วนะ ก็บอก เอฟ ซี ไว้ก่อนคือว่าขั้นมัก ขั้นมักก็มักสามก็เล่นหลักสามสิ เอฟ ซี มักสี่ก็เล่นหลักสี่มักหกก็เล่นหลักหก มื้อเช้านี่ก็บอกอยู่ว่าหกเข้ามื้อนี้มันมีอยู่สี่ห้าหกชุด เอาหกมา หกกันมาแห้ง อะไรลงไปหลายตัวแน่น้อยนึง
ค่ะ
เอามื้อนี้มาจด เลข วิ่งรูดเท่ามืออื่นเนาะ มาจดวันที่สิบสองพรุ่งนี้อ้าว เอฟ ซี จดเด้อ วิ่งรูดสี่กับห้า
วิ่งรูด สี่ห้า
สองตัว มัดรวมห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด
มัดรวม ห้าหกห้าเจ็ด ห้าแปดค่ะ
หกแปดหกเก้าสองสี่
หกแปด หกเก้าสองสี่ค่ะ
สี่เจ็ดสี่แปดสี่หก
สี่เจ็ด สี่แปด สี่หกค่ะ
สามตัวบนหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ด
สามตัวหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ด
สี่เจ็ดศูนย์ศูนย์สี่หก
สี่เจ็ดศูนย์ ศูนย์สี่หก
สามหกเก้าแปดสองสี่
สามหกเก้าแปดสองสี่ค่ะ
อันนี้เป็นสามตัวของฮานอย อื่นเนาะ เอฟ ซี ฮานอยเขาจะมีหกชุด เอฟ ซี โปรดสังเกตเลขสามตัวของ เซียนซาอูเด้อเพราะว่า เลขสามตัวเนี่ยมันสิมีอยู่สองตัวติดตลอดเด้ มันสิห่างกันแค่สองแต้มแต้มสองแต้มเท่านั้นนะ
ค่ะ
เลขนะ ถ้ามืออื่นนี่ เซียนซาอูเพิ่นกะมักกะ มักเลขเป็นเลขบ่งามก็สิสี่เจ็ดศูนย์ ศูนย์สี่หกจังซี่นะ
ค่ะ
แต่ว่าวิ่งนี่ก็ก็สิเล่นสี่นี่ล่ะไปสิเล่นสี่นี่ล่ะมักเนาะอันนี้ก็ว่าไปได้ละเว้าความใจเนาะส่วนตัวพูดให้ฟังส่วนตัวที่จริงวิ่งรูดนี่ก็สี่กับห้าอยู่แล้ว
อืม
แน่นอน เอฟ ซี เรารักชอบก็จัดอ่าคนที่ขัดก็ผ่านอันนี้เราไว้ให้เป็นแนวทางเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ห่วมสิมืด
เอาย้ำอีกพวกสิมืดเดี๋ยวย้ำอีกพวกสิมืดกับมืดละย้ำอีกย้ำอีกย้ำอีกวิ่งรูดสี่กับห้าสองตัวห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดหกแปดสองสี่สี่เจ็ดสี่แปดสี่หกสามตัวหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์ศูนย์สี่หกสามหกเก้าแปดสองสี่นี่สามตัวเนาะ เอฟ ซี เนาะมืออื่นนี่ตามเส้นจูพลมักสี่หกเลขขันหลุดสี่หกมันต้องมาสองสี่เนาะมืออื่นนี่เนาะนี่ละ เอฟ ซี ตัวนี้ละสำคัญมากระจัดเลยก็เฮากะตะลออีกมื้อนี้วันที่เท่าไหร่สิบสองมามื้อสิบสองมา
สิบสอง
สิบสองสิบสามเมื่อวันที่สิบสามกะวันที่สิบสามกะสิกะสิเน้นเลขรัฐบาล เอฟ ซี เด้อวันที่สิบสามเด้อวันที่สิบสามนี่เสียตัวมันสิเน้นเลขรัฐบาลไทยให้หนักจัดเต็มเลยเอาเอาให้ได้เป็นแสนล้านแตกเลยไปจัดเน้นๆเลยงวดนี้นะเฮาเลขเฮาบ่ได้ไปเกี่ยวกับสำนักใดบ่ได้ไปสนใจทางสำนักอื่นเฮาต้องมั่นใจในตัวเฮาเองคือ เอฟ ซี ทุกคนที่จะเล่นต้องมั่นในตัวเองเด้ออย่าไปเชื่อคนอื่นเด้อ
มั่นใจในตัวเจ้าของ
มั่นใจในตัวเอง
เออ
อืมคอยลงทุนพอมั่นใจเขาก็นั่งเบิ่งกะคันยามมันบ่ได้ลุ้นน้ำมูกกับไปถ้าจักสิบบาทเศร้าบาทพอได้ลุ้นนะ
ค่ะ
อืมเทียบมันถือมาเฮากะสำนันละบุญวาสนาเฮาสำนันเนาะมีโอกาสติดตามเซียนซาอุมีโอกาสรวย
ค่ะ
เอาท้ายสุดก็สุดท้ายก็ขอให้ เอฟ ซี เฮา สุขๆวันมันกันเด้อมื้ออื่นเด้อ มื้ออื่นวันหยังล่ะฮะ
มื้ออื่นวันศุกร์ <coughs>
เออวันที่สิบสอง
เออ
โอ้ยเลขห้าน้อยอะเลขเล่าพัฒนาเฮาก็สิได้มื้ออื่นตัวสั่น เอฟ ซี ก็สิมานกัน โอ้ เอานั่นนั่นละนั่นละถึงแล้วถึงแล้ว เอฟ ซี นั่นละเลขห้าน้อยเอาที่ลงไปเด่นไปนั่นละ จัดเลย โอเคแล้วล่ะเลขก็มีแต่เลขเด็กน้อยดอกบ่มีเลขผู้เฒ่าดอกมื้ออื่นนี่เลขเล่าพัฒนานะ
ค่ะ
เอา เอาโชคดีโชคดีทุกผู้ทุกคนเด้อ
โค้ง
ค่อยลุ้นกัน
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายเอาวันที่สิบสามคือจังอันอาจารย์เซียนซาอูบ้านล่ะเพราะว่าแอด
เป็นแนวทางเนาะ
แอดไล่วันผิด วันที่สิบ
เซียนซาโอกับว่าวันที่สิบสามกับมันเล่นกันกลางคืนนั่นสิละกลางคืนเราสิบ่เข้าป่าละมั้งโอ้ยสิเข้าป่ากลางคืนก็โพดดอกเนาะ
<laughs> โอ้มันว่าทันได้คำเด้ออยู่นี่ <laughs> มันยังแกล้งอยู่เด้อ
เออก็ซ้ำนี่ละเวลานี่ละอยู่ในป่ากัน มาก็จะได้เลขคือเก่าละ เพราะว่ามามันก็ต้องเฮ็ด
ค่ะ
เอาต้องลงให้ เอฟ ซี ให้ได้มื้อนั้นละ
ค่ะ
ก็ ผู้ติดตามอาจารย์เซียนซาอูคันบ่ได้ก็ส่งหมายเลขโทรศัพท์มาเด้อ อาจารย์เซียนซาอูสิ เข้าไปหาดอก ซื้อว่าจังไรล่ะผู้อ่านอยากติดตามก็ได้นะบ่บอกซื้อมาเนาะเอานำเบอร์โทรศัพท์มาให้เพิ่น เพิ่นก็สิส่งมาให้เซียนซาอูแล้วเขาจะไปค้นหาดอก คันมี Facebook แล้วนะ ซื้อว่าจังได ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ บอกคนมา ก็สิเข้าไปใน Facebook ให้ก็สิไปกดเป็นเพื่อนแล้วก็ให้รับกดรับเด้อสิเข้าไปหา เองดอก ผู้สิติดต่อว่า พูดถึงว่า
ผู้อยากเว้าผู้อยากเว้าอยากคุย
สิติดต่อกับเซียนซาอูจะคุยกัน ในเพจจักน้อยเพิ่นก็สิไลฟ์สดทาง เพจทาง Facebook ดอกเบิ่งไป ค่อยมันก็สิค่อยไปละแม่ ติดตามไปได้ เอฟ ซี ไปเรื่อยๆ เอาให้เป็นแนวทางกันอยู่ตลอดอยู่แล้วล่ะ เพื่อแล้วให้ไปจนถึงมือกลับบ้านพุ่นละ แต่ว่าคันรวยต่างคนต่างรวยแล้วก็ถอยเลย เอฟ ซี จะโดนเอาเอามืออนคอยโศกโศกคนหมานเด้อสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ขอบคุณอาจารย์เซียนซาอุที่ให้แนวทางฮานอยวันนี้ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามาเบิง ที่ ติดตาม คอมเมนต์เขามาให้ รู้ตลอดเนาะค่ะ แล้วก็ ขอบคุณ สุคนพลังเงียบเนาะค่ะ ที่บ่มีคอมเมนต์บ่มีหยังเข้ามาให้รู้ก็ขอบคุณคือกันเนาะค่ะ คลิปนี้แม่น้อยก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเอาไว้คลิปหน้าเฮาก็จังค่อยพ้อกันใหม่ ขอให้ เอฟ ซี เฮาโชคโชคมันมันๆกับลาวสตาร์กับฮานอยมื้ออื่นสุคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ